All New AVATR 06 ซีดานใหม่ของฉางอัน มีเลือกทั้งแบบ EV และ REEV โดยในรุ่นไฟฟ้า 100% ชาร์จไฟวิ่งไกลสูงสุด 650 กิโลเมตร ส่วนในรุ่น REEV วิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงสุด 230 กิโลเมตร และวิ่งครอบคลุมระยะทางไกลถึง 1,190 กิโลเมตร พร้อมเปิดราคาเริ่มต้นในจีนที่ 900,000 บาท ลุ้นเข้าไทยปีนี้หรือไม่ไปดูกัน
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
AVATR ถือว่าเป็นแบรนด์รถหรูระดับไฮเอนด์ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างฉางอันและ CATL และล่าสุดในแดนมังกรก็ได้เปิดตัวพร้อมประกาศราคาจำหน่ายของ All New AVATR 06 ซีดานรุ่นใหม่ ที่มีขุมพลังขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบ EV และ REEV โดย AVATR 06 นั้นจะมาในตัวถังซีดานคูเป้ โดยเป็นรถโมเดลที่ 4 ของแบรนด์ AVATR ต่อจาก AVATR 11 AVATR 12 และ AVATR 07 โดย AVATR 06 นั้นจะมีความยาวอยู่ที่ 4,855 มิลลิเมตร กว้าง 1,960 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ 2,940 มิลลิเมตร ซึ่งจะยาวกว่า AVATR 07 อยู่เล็กน้อยที่ 30 มิลลิเมตร และเมื่อมองเผินๆ ก็จะคล้ายกับ AVATR 12 แกรนด์คูเป้ แต่มีความยาวรวมมากกว่า TESLA MODEL 3 ว่าที่คู่แข่งตลาดถึง 135 มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 2,320 กิโลกรัม รวมถึง AVATR 06 จะใช้แนวคิดการออกแบบ AVATR 2.0 ที่เหมือนกับรุ่นพี่ในค่าย แต่เพิ่มความโดดเด่นในรายละเอียด เช่นชุดไฟ Daytime Running ที่ออกแบบเป็นรูปทรงคล้ายเลข 7 หรือมุมแมลง ที่ได้รับการออกแบบใหม่ โดยย้ายแถบไฟแนวนอนมาไว้ภายใน ที่แตกต่างจาก AVATR 07 และ AVATR 12 ที่อยู่ภายนอก มาพร้อมกับตัวกันชนที่ดีไซน์ดูสะอาดตาขึ้น และช่องระบายอากาศที่เป็นแบบ Active ส่วนด้านข้างตัวรถจะมาแบบเรียบหรู แนวหลังคาแบบลาดเอียงในสไตล์รถคูเป้ มือเปิดประตูแบบซ่อนไปราบเรียบไปกับตัวรถ และตัวรถจะไม่มีขอบหน้าต่าง อีกทั้งจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ LiDAR ที่วางไว้อยู่ด้านหน้าของหลังคารถ ขณะที่ด้านหลังจะดีไซน์แบบไม่มีกระจกบังลมหลัง มาพร้อมกับชุดไฟ LED ที่เป็นแบบเส้นเรียวเล็ก แบบแยก โดยมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งไว้ที่ขอบหลังคา มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์แบบทรง ducktail แบบเรียบง่าย ที่ติดตั้งไว้บริเวณฝาประตูท้าย ส่วนภายในห้องโดยสารจะมากับความไฮเทคหรูหรา ตกแต่งด้วยวัสดุแบบบุนุ่ม รอบห้องโดยสารมีเฉดสีให้เลือกถึง 3 โทนสี ได้แก่สีม่วงขาว สีดำ และสีแดง ในส่วนของแผงแดชบอร์ดจะมีหน้าจอถึง 5 จอด้วยกัน เริ่มจากหน้าจอ Infotainment ขนาด 15.6 นิ้ว ที่วางแบบแขวนอยู่ที่แผงคอนโซลหน้า มาพร้อมกับหน้าจอ widescreen แบบพาโนรามาที่มีความยาวมากถึง 35.4 นิ้ว พร้อมขับเคลื่อนด้วยระบบ Harmony OS ของหัวเว่ย ส่วนเบาะนั่งด้านหน้านั้นจะเป็นแบบ Zero Gravity ที่มาพร้อมฟังก์ชันนวดถึง 16 จุด ระบบเสียง Meridian พร้อมลำโพง1 25 ตำแหน่ง ที่ให้เสียงรอบทิศทาง โดยห้องโดยสารยังได้รับการติดตั้งประตูไฟฟ้าอัจฉริยะ พร้อมระบบตรวจจับสิ่งกีดขวาง และกระจกมองหลังแบบสตรีมมิ่งดิจิตอลเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ในด้านระบบความปลอดภัยจะมากับระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ที่ประกอบด้วย LiDAR เรดาร์คลื่นอัลตราโซนิก 12 ตัว กล้องความคมชัดสูง 11 ตัว และพร้อมกับระบบ ADS 27 รายการ ซึ่งทั้งหมดจะขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์มอัตโนมัติ ADS 3.0 ของหัวเว่ย โดยมีให้เลือกทั้งรูปแบบ EV และ EREV ซึ่งรุ่น EV จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ โดยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้าจะให้กำลัง 188 กิโลวัตต์ หรือ 252 แรงม้า พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หลังให้กำลัง 252 กิโลวัตต์ หรือ 338 แรงม้า เร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 3.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 72 กิโลวัตต์อาว ชาร์จไฟเต็มจะวิ่งได้ไกลสูงสุด 600 กิโลเมตร จะมากับสถาปัตยกรรม 800 โวลต์ รองรับการชาร์จไฟแบบ DC จาก 30-80% ในเวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้น ขณะที่ในรูปแบบ EREV จะมากับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 1.5 ลิตร ที่ให้กำลัง 115 กิโลวัตต์ หรือ 154 แรงม้า ทำหน้าที่ปั่นไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่วางอยู่ที่ล้อคู่หลัง ให้กำลัง 231 กิโลวัตต์ หรือ 310 แรงม้า แรงบิด 367 นิวตันเมตร พร้อมทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 6.6 วินาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากับแบตเตอรี่ LFP ที่มีขนาดความจุ 31.7 กิโลวัตต์อาววิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 230 กิโลเมตร และครอบคลุมระยะทางไกลถึง 1,190 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC เมื่อแบตเตอรี่ชาร์จไฟเต็มบวกกับน้ำมันเต็มถัง สำหรับคู่แข่งในตลาดของ AVATR 06 ก็จะเป็นรถหรูอย่าง TESLA MODEL 3 และ Zeekr 007 ขณะที่ในตลาดเมืองไทยนั้น คาดว่าจะมีการนำเข้ามาจำหน่ายภายในปี 2025 นี้ ส่วนจะเป็นช่วงไหนอย่างไรนั้น หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ